สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการวัดค่าแอมโมเนียในน้ำนะครับ หลังจากที่ล่าสุดผมวัดไปน่าจะประมาณเกือบ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ไม่ได้วัดมานานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองวัดค่าแอมโมเนียในน้ำนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำนะครับในตัว ภาชนะตัวนี้นะครับ แก้วตัวนี้ ล้างก่อนนะครับ ใส่ประมาณ 5 มิลลิลิตรนะครับ ในนี้เขาจะบอกว่าอยู่มีขีดนะครับ เนี่ยครับ จะมีบอก อยู่นะครับว่าใส่ประมาณ 5 มิลลิลิตรนะครับ 5 ซีซี เสร็จแล้วก็ หยด นะครับ ตัวแรก 14 หยดนะครับ ตัวนี้เบอร์ 1 14 หยดนะครับเขย่านิดนึงนะครับ ก่อนหยด ครับแล้วก็หยด ลงไป 14 หยดนะครับ โอเค 14 หยดนะครับ แล้วก็เขย่านิดนึงนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ตัวที่2นะครับ คือตัวนี้ ตัวที่2นี่ 7 หยดนะครับ 7 หยดพอ 1 2 3 4 5 7 โอเคนะครับ ตัวที่2 7 หยด ก็เราก็เขย่านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะครับ ก็ 7 หยดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 7 หยดนะครับ เขย่ากันนะครับ โอเคนะครับ 7 หยดนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วเขย่าเลยนะครับ เขย่าก็วางไว้เพื่อเทียบสีนะครับ ปริมาณแอมโมเนียในบ่อปลาคาร์ฟของผมนะครับ วันนี้หลังจากที่ผมไม่ได้ ล้างบ่อกรองมาประมาณ 2 เดือนนะครับ ล้างทำการเอาตะกอนออกเฉพาะช่องแรกที่เป็นช่องกรองสแตนเลสนะครับ ทุกวัน ส่วนช่องกรองนี้ผมไม่ได้ล้างมา 2 เดือนแล้วนะครับ โอเค พอเราเทียบสีนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมครับ ไกลไปหน่อย ก็อยู่ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวอ่อนนะครับ ประมาณ 0.1 ถึง 0.2 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ผมไม่ได้ล้างกรองมา 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ แค่เอาตะกอนในช่อง กรองสแตนเลสนะครับ ออกทุกวันแค่นั้นเอง ก็สามารถทิ้งไว้อีกสักประมาณ 15 นาทีนะครับ เพื่อดูว่าสีสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่เปลี่ยนจากนี้แล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่าปริมาณแอมโมเนียในบ่อค่อนข้างต่ำมากนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ